หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัฏที่สุดในโลก ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้ มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ มันคือสัตว์ยุคโบราณ เลือดเย็น แต่เฉลียวฉลาด ไม่ค่อยมีใครรู้จักมัน เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไป และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง พวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่ง เต็มไปด้วยฝูงค้างคาว และสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่ ก็คือจระเข้ ซึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้พื้นโลก จระเข้เหล่านี้มีผิวหนังสีส้มประหลาดและตาใหญ่โต บัดนี้กลุ่มนักสำรวจดั้งเดิมได้กลับมา เพื่อเผยความลับของจระเข้ถ้ำแห่งกาบอง
นี่ ได้บ่ ติดบ่ ติดบ่ โอ้ย ได้บ่ได้ ฝนตก <laughs> วันนี้ฝนตกไม่ติดเลย <laughs> นี่ครับ เวลาฝนตกมันก็กุ้งก็ไม่เข้านะครับ ฝนตกน้ำไหล น้ำพัด นี่ครับ วันนี้ก็ได้เต่าเหมือนเดิมครับ ได้เต่า โอ้โห เต่าปูนะครับ เต่าแล้วก็ปูนะครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปักมืออีกเลย ปลาดุกปลาไหล ปลาไหลน้อยนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ก็ติดหลงปลาเหลงนะครับ นี่อย่างนี้เขาถือว่าไม่ติดนะครับ เนี่ยแบบนี้ไม่ติดนะครับ น้ำพัด น้ำมันไหล นี่ ได้หลังละก้อยนะครับ หลังละก้อยหนึ่ง นี่ครับ นี่ถามว่า 4 รู 6 รู อันไหนติดเยอะกว่ากันนะครับ 8 รู แอดก็เท่าๆกันนะครับ เท่าๆกัน ติดเท่าๆกัน โอ้ ฝนตกมาอีกแล้ว ตกทั้งคืนเลย กุ้งก็ไม่ติดนะครับ แอดก็ว่าติดเท่าๆกันนะครับ ติดเท่าๆกัน แต่ที่ 6 รู 4 รูจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะไม่หักง่ายนะครับ ไม่หักไม่แตกง่ายนะครับ นี่ อันนี้ โอ้ อ่อนนะครับ ฝนตกก็ดักนะครับ แต่เย็นนี้ไม่ดักแล้ว เพราะว่าฝนตกมันไม่ค่อยติดนะครับ ไม่ค่อยติด ก็ติดก็ไปขายไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ขายไม่ได้เลย ฝนตก ขายไม่ได้ ก็เสียเที่ยว ตัวจะไปขายไหน ตัวจะไปขายไหนฝนตกอย่างเงี้ย <laughs> ใครจะมาซื้อ ตัวก็อย่างนี้ก็ขายไม่ได้ครับ มันถามว่าทำไมช่างโมดจึงดักทุกวันนะครับ โอ้กำลังใช้ตังค์อยู่เลยครับ ลูกกำลังเรียนนะครับ ลูกกำลังเรียนก็ส่งให้ลูกเป็นรายวันนะครับ ค่ากับข้าวก็วันละ200ขึ้นนะครับ ค่าเรียนหนังสือนะครับ วันค่ากับข้าวนะครับ ไม่รวมกับค่าเทอมนะครับ ไม่รวมกับค่าเทอมค่าหอพักนะครับ ก็หยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่ได้ ช่างโมทย์ไม่ได้ทำไร่ทำนานะครับ เปิดแต่ร้านซ่อมรถตามหมู่บ้านนะครับ พอได้อยู่ได้กิน ไม่มีเงินเก็บนะครับ แต่ก็มีเงินกินทุกวันนะครับ นี่เงินส่งลูกก็ขายกุ้งนะครับ ส่งลูกส่งอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ที่ดักกุ้งก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็แต่ถ้าหน้าแล้งนี่ก็ติดนะครับ หน้าแล้งหน้าหนาวติดทุกวันได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าฝนก็ต้องดูว่ามันจะฝนตกไหมถ้าวันไหนฝนตกก็แบบนี้แหละครับวันไหนฝนตกก็แบบนี้ได้ก็หลองกระแหลงนะครับวันนี้ไม่ได้พอโลหรอกมั้งน่าจะอยู่เนาะวันนี้ก็เกือบโลครับ เกือบโลเกือบโลถ้าขายก็เกือบ200นะครับ แต่ถ้าวันไหนได้2โล3โลก็400-500นะครับ 400-500 600ก็ได้นะครับ นี่ดักทุกวันยิ่งเรียนสูงยิ่งใช้เงินเยอะนะครับ ใครที่เคยส่งลูกเรียนแล้วก็ลำบากเหมือนกันนะครับ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับก็ลูกจะไม่ได้กินได้อิ่มนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เหมือนโบราณโบราณนี่เขามีลูกเขาไม่ส่งเรียนนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> ทุกวันนี้ต้องเรียนนะครับ ต้องเรียน ต้องเรียนนะครับ จะให้ทำไร่ทำนาเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหาวิชาติดตัว มีทรัพย์มันนะมีเงินมีนับแสน <laughs> นี่อีปีอีปีอีปีเลย เดี๋ยวจะหาว่าแอดเวลาไม่ติดก็ไม่ทำคอนเทนต์ให้ดู อันนี้วันนี้ไม่ติดนะครับ ก็ทำให้ดูเหมือนกันนะครับทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะว่าโอ้ทำแต่วันไหนติดเยอะนั่นแหละก็ทำให้ดูทุกวันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นี่ฝนก็ตกแรงด้วยนะครับเนี่ยนี่ตกแรงด้วยมันเนี่ย ตกแรงด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คัด ตอนนี้เต่าก็ติดนะครับ เต่าก็ได้เต่าด้วยนะครับ เต่าด้วย ก็ได้เต่าด้วย ได้เต่า ได้ปลาดุก ได้ปู
ปลาดุกกะละมังเนี่ย
ได้เต่า ได้ปลาดุก เนี่ย เดี๋ยวแอดก็จะนั่งเชียร์แม่บ้านกับแม่ยาย <laughs> นี่นะครับ เรานั่งดูแบบนี้ครับ เป็นประธาน เป็นประธานใหญ่ เราไปดักมาแล้วนะครับ เราไปดักมาแล้ว <laughs> เราอย่าทิ้งนะ เราไปดักมาแล้วก็ให้แม่ยายกับเมียนะครับ ทำคัดนะครับ นี่ <laughs> หน่อยๆ เลย เออ นี่ฝนตกแรงด้วยวันนี้ ฝนตกแรง เนี่ยก็คัดแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ให้ฝนหยุดก่อนแล้วก็ขาย <laughs> นี่มันสื่อว่า <laughs> ให้ฝนหยุดก่อน โอ้ แรงด้วยอ่ะ ฝนตกแรง ตีนมาลงมาแรง ถ้าฝนตกเหยื่อสูตรไหนก็ไม่ติดนะครับ ฝนตก ฝนตกอะครับ น้ำมันขุ่น น้ำตีนเขามันไหลลงมาแล้วมันขุ่นนะครับ กุ้งก็ไม่ค่อยเข้านะครับ ทีแรกก็ไม่ตกนะครับ พอไปดักตกตอนกลางคืนนะครับ ตกตอนกลางคืน นี่ แล้วก็น้ำพัดขี้กระเงียก็เยอะนะครับ นี่ขี้เศษเกล็ดขี้ผงก็เยอะนะครับ นี่ครับ กุ้งก็มีแต่ตัวสวยๆ อยู่ ตัวสวยๆ แต่ถ้าจะหาอยู่หากินนี่ก็แค่ 5 หลัง 10 หลังก็พออยู่พอกินนะครับ ของผมก็ 20 หลังได้ขายนะครับ 20 หลัง 20 หลังได้ขายนะครับ ถ้า 10 หลังก็ได้อยู่ได้กินอยู่ ถ้าติดเยอะๆ ก็ได้เป็นโลอยู่ โลปลาแหละ ถ้าติดเยอะๆ ก็ 10 หลังก็ได้โลกว่านะครับ ถ้าหน้าแล้งนะครับ 10 หลัง 20 หลังนี่ก็ โอ้ โล 2 โล 3 โลนะครับ ก็ประมาณนี้ เหยื่อสูตรก็ของผมก็ทำไว้นะครับ ถ้าทำไว้ก็ดูได้นะครับ ใน EP 7 นะครับ EP 7 เหยื่อสูตรเด็ด ก็หลายสูตร มีหลายสูตรนะครับ เหยื่อสูตรไม่ตายตัวนะครับ สูตรไม่ตายตัว แล้วแต่ถ้าใส่ที่เดิม มันจะลึ่ง <laughs> มันจะชินนะครับ มันจะชิน เราก็ต้องทำสูตรใหม่ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ